ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า ก็อยู่กับผม Zero One นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีช่องเป็นทางการนะ ก็ขอใช้ Zero One ไปก่อนนะ ก็วันนี้เราอยู่กับเกมวันพีซแหละ น่าจะเป็นเกมวันพีซนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาปองนะ ตอนนี้ผมดองไว้เยอะมากเลย จริงๆก็ว่าจะยังไม่สุ่มหรอก แต่ว่ามันให้ทำภารกิจครับ นี่เป็นภารกิจของไอ้ตัวนี้ มันคือให้สุ่มแบบกาชาปองหนึ่งร้อยครั้งครับ แต่ ผมว่าจะไม่สุ่มแล้วแต่มันสู้ใครยังไม่ได้ไงของผมผมต้องสุ่มจริงๆครับ ตอนนี้ผมดองได้ร้อยสามสิบสี่อันนะครับ ก็จริงๆก็จะว่ารอ rate up ละครับ แต่แบบมันรอไม่ได้ผมสู้ใครไม่ได้เลยผมต้องสุ่ม ก็เดี๋ยวไปดูตัวที่ผมอยากได้ก่อนเลย ตอนนี้อ๋อไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง ตัวที่ผมอยากได้ในตอนนี้ก็มีอ๋อ เนี่ยมีฮอกตาเหี่ยวนะครับ เนี่ยนี่ไงเนี่ย นี่ครับ มีฮอกตาเหี่ยวครับ แล้วก็อีกตัวเป็น ทาฟาก้ารอนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่จะละ นี่ครับ แต่มันโก้นี่ก็น่าสนนะครับ มันโก้ แต่ยังดีกว่า ตอนนี้ขอสองตัวนี้กัน ผมไม่รู้ว่ามันจะออกให้ไหมว่าแบบ ผมไม่รู้ว่าในตู้มันมีอะไรบ้างไง สิบใบแรก
Ah, oh, that's hot. That's hot.
すっぽりパッドホー。旅行。
เป็นคูม้าครับ อุ้ยตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลย โอ้ย คือที่ผมไม่อยากได้คือมันเป็นแบบ มันเป็นตัวฟรีเว้ย แต่มันก็อัพได้แหละเนี่ย พอมีแล้วตัวหนึ่งไง แล้วมันก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ล็อกอินวันที่เจ็ดก็ได้อีกตัวหนึ่งครับ คือ มันได้ซ้ำผมไม่ค่อยอยากได้เลยอะ เอาไป คือผมลองลองลืมบอกไปนะ คือสุ่มสิบครั้งเนี่ยมันจะการันตี A หนึ่งตัวเว้ย อะโรบินอีกละ ตัวนี้ไม่เอาไม่ไม่อยากเอาไม่ใช้ ไปต่อเลยจ้ารัวๆเลยครับ อ๋อเป็น support นะครับฮอกแบ็กครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะแต่น่าจะ เรียกถูกแหละ ถ้าไม่ถูกก็ขอไปด้วยนะครับ อ๋อผมไม่ค่อยอยากได้เลย มีแต่ตัวที่ผมไม่อยากได้ทั้งนั้นเกลือมากเลยอ่ะ ขอตัวดีๆสักตัวเหอะ โอ้โรบินอีกแล้ว เอามาทำไมเนี่ยไม่เล่น เดี๋ยวจับใส่ทีมหลักเลยได้ไหมฮะ ขอตัวอื่นบ้างเหอะ อย่าแต่โรบินเลย ขอร้อง ไม่ไหวแล้ว ขอตัวดีๆหน่อย
わしゃにじゅうさんじゃ。
ตัวนี้ผมก็ไม่เล่นอะ ป้องกัน ป้องกันผมมีคูมาแล้วอะ S ก็ขอ drop ดีๆหน่อยเว้ย rank S เว้ยขอตัวดีๆนะเว้ยถ้าได้ S อะ
よーし。
rank S มาดิเฮ้ย S แบบ S อะ เอะโอ้โหไอเฮียบากี้เอามาทำไมเนี่ย อ๋อตัวดีๆหน่อยเฮ้ยไอเฮียริวมะ เฮ้ยตัวนี้ผมอยากได้ เนี่ยตัวนี้ผมจะเป็นทีมหลักเอาเป็นตัว damage หลักผมเลยเว้ย rank A เว้ยแต่ผมจะปั้นแบบให้แบบให้สุดเลยผมจะเอาไปแบบใช้ยาวๆเลยครับตัวเนี้ยเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยสองตัว โอ้โหตัวเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวไป support ในทีมก็ได้ตัวนี้เฮ้ยอย่างน้อยได้ริวม้ามาแล้วครับตัวที่ผมอยากได้
任せて。
อ๋อพระเจ้า นี่บุญเหรอเนี่ยฮัลโหลโหโรบินคุณจะเยอะเกินไปแล้วนะ อ๋อฮะ โอ้โหเกลือเกินนามิอ๋อนามิผมไม่ได้อยู่ในทีมหลักอะไม่ไม่อยากได้เท่าไหร่ อ๋อทำไมเกลือจัง S ไม่ออกเลยอะออกแต่ A อะ ดูดีรอจะเต็มแล้ว อืม ขอตัวดีๆหน่อยฮะ บักกี้ไม่เอาไม่อยากได้ไม่เล่น อ้าวบุญผมทำด้วยอะไรเนี่ยอ้าวพระเจ้าเอ้ยอุ้ย S ไอสัตว์
殺せばいいんだ。
อ๋อฮะพอจะ drop S ก็ drop คอกก็ได้ ตัวดีๆมีไม่ drop โอ้โหเห็นแล้วขึ้น อ๋อ คือตัวดีๆมันมีมันคน drop ต่อตัวดีๆด้วยแล้วมัน drop คอกก็ได้มาทำไมวะ แล้วดูแต่ละตัวที่ได้อ๋อฮะ support support เอา support เป็นตัวหลักเลยไหม อ๋อ
よし、みんなご苦労。
อูซบ อีกแล้ว อ้าวเกลือจัดจัดเกลือมาก โอ้ยเรียกน้ำโชคมันรีอีกอ้อ บุญ บุญกูเหรอเนี่ยเรา แต่ละตัวป้องกันอ๋อ อ๋อหมดแล้ว โอเค โอเค ในระหว่างนี้ผมก็เพิ่งไปฟาร์มมานิดนึงนะครับ โอเค เราก็มาสุ่มสีม่วงกัน อันนี้คือจะ drop A กับ S นะครับ เอาขอ S หน่อยยังไงก็ S อ้อขอบากี้ ดีๆหน่อยเหอะเพื่อน อีกหนึ่งลูก ดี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 อ๋อ ไม่ใช่ ผมมีตัว damage หนักแล้วอ๋อแต่ละตัว บุญผมทำด้วยอะไรหรือผมไม่ทำบุญ ไหนๆก็เกลือแล้ว จัดให้หมดเลย มา ไม่ไหวแล้ว เกลือแล้วเกลือที่สุดเลยมา เอาไป กดให้หมด กด กดเล่นให้หมด ไม่ไหว กด จัดให้หมดเลย ไม่ไหวแล้ว เกลือก็เกลือเกิน ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือ อ่า ผมก็ไปฟาร์มเพิ่มมาอีกนะครับ เพื่อคิดมันยาเพิ่มแหละ เออ ไปสิบ อ้าวขอตัวดีๆก่อนจากไปได้ไหม ขอร้อง อ๋อบากี้ คุณจะมาบ่อยเกินไปละ อ๋อ เอาเป็นว่าคลิปนี้เกลือครับ ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า